นี่ประโยคพระบาลีเช่นนี้แสดงความหมายทั้งปริยัติและแสดงความหมายทั้งปฏิบัติ และแสดงความหมายเลยไปถึงปฏิเวทด้วยก็ได้ เมื่อมันเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันสบายมันสบายมันหลุดพ้น อยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวง นั้นจึงอยากจะให้เลื่อนขึ้นมาถึงประโยคที่สั้น เข้ามาอีกว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ว่าพระพุทธเจ้า ท่านได้สรุปคำสอนทั้งหมดของท่านไว้ในประโยคสั้นๆว่า ธรรมทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อมีใครมาขอร้องให้พระองค์ทรง ย่นย่อใจความในพระพุทธศาสนา ให้สั้นที่สุด พระพุทธองค์ก็สงเคราะห์เขาโดยการย่นย่อว่าอย่างนี้แหละ ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ หัวใจของพุทธศาสนามาอยู่ในประโยคสั้นๆที่สั้นเข้ามาอีกหน่อยก็สัพเพธัมมานาลังสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา นี่ก็ก็ก็ ก็มีมีค่าเท่ากัน ถ้าเป็นอนัตตาก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ใครชอบประโยคไหน ก็เลือกเอาประโยคนั้น ไปเขียนไว้ในที่ที่ จะเห็นได้จะเตือนสติได้ คนที่ชอบส่องกระจกแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่หน้ากระจกก็เขียนไว้ที่บานกระจกนั่นแหละดี ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะก็ได้ สัพเพธัมมาอนัตตาก็ได้มันกันลืม แต่ขอร้องว่าอย่าไปเขียนไว้ในส้วม ไม่ไม่สมกัน ที่จริงมันก็ดีและมีประโยชน์มากที่จะไปเขียนไว้ในส้วมพอนั่งลงก็เห็นแต่ว่ามันไม่สมกันธรรมะนี่ศักดิ์สิทธิ์เกินไปที่จะไปเขียนไว้อย่างนั้น เรายังถือสูงถือต่ำถือศักดิ์สิทธิ์ถืออยู่จะไม่เขียนไว้ในส้วม เขียนไว้ฝาผนังที่กระจกแต่งตัวหรือที่ที่อย่างนั้นน่ะดีกว่า อ้าวมันเหลือสั้นเต็มทีแล้วว่าสัพเพธัมมาอนัตตา หัวใจของพุทธศาสนา ที่อยากใจสั้นอีก อาตมาอยากใจสั้นอีก มันก็ยังทำได้แล้วมันก็มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ให้อยู่ไว้ให้แล้วว่า สรุป ความทั้งหมดนี้แล้วมันก็เหลือ เพียงสามพยางค์ไม่ใช่ประโยคแล้วทีนี้เหลือคำเดียวแล้ว เหลือคำเดียวว่าตะถะตาตะถะตา ตถาตาก็ได้ตถาตาก็ได้ นี่แปลว่าเช่นนั่นเอง ความเป็นเช่นนั้นตถตาความเป็นเช่นนั้น หัวใจของพระพุทธศาสนาบอกว่าตถตามันเป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้นก็คือว่าเป็นอนัตตา เป็นเช่นนั้นก็คือว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เป็นเช่นนั้นก็คือว่ามันมีเหตุดับเหตุของมันเสีย เป็นเช่นนั้นก็คือว่ามันมัน มันเป็นทุกข์มีเหตุให้เกิดทุกข์มีความดับทุกข์มีทางให้ถึงความดับทุกข์ เป็นเช่นนั้นก็คือปฏิจจสมุปบาท เมื่อมีอวิชชาก็มีสังขารเมื่อมีสังขารก็มีวิญญาณเมื่อมีวิญญาณ ก็มีนามรูปเมื่อมีนามรูปก็มี อายตนะมีอายตนะก็มีผัสสะมีผัสสะก็มีเวทนามีเวทนาก็มีตัณหามีตัณหาก็มีอุปาทาน มีอุปาทานก็มีภพมีภพก็มีชาติมีชาติก็มีทุกข์นี่มันยาวนัก แต่ทั้งยาวเฟื้ออย่างนี้มันไปสรุปอยู่ในคำสั้นๆคำเดียวว่าตถตาเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเองคือที่ว่ามาแล้วทุกอย่าง ปฏิจจสมุปบาททั้งยืดยาวนี่ก็มันสรุปว่าอ้าวมันเช่นนั้นเอง อริยสัจ เรื่องอัฏฐังคิกมรรคมีถึงแปดนี่ก็เอาเช่นนั้นเอง มันตายตัวเช่นนั้นเองอริยสัจมีสี่ก็เช่นนั้นเอง ทำมีเหตุดับเหตุเสียก็เช่นนั้นเองทำไม่ควรมั่นถือมั่น ว่าเราว่าของเรามันก็คือเช่นนั้นเอง ทำทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนก็เช่นนั้นเอง มันมาเหลือเพียงคำคำเดียวว่าเช่นนั้นเอง คนที่โง่สักหน่อย ก็เข้าใจไม่ได้ว่าเช่นนั้นเองเป็นหัวใจของพุทธศาสนา แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่างนั้น ตรัสปฏิจจสมุปบาทโดยละเอียด แล้วก็บอกว่านี่คือความเป็นเช่นนั้นเอง เรียกว่าตถตาเป็นเช่นนั้นเองอวิตถตาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นอนัญญตาไม่เป็นโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้น ธรรมัตถิตตามันตั้งอยู่ ตามธรรมชาติ โดยธรรมดา ธรรมนิยามตามันเป็นกฎตายตัวของธรรมดามันคือเช่นนั้นเอง ถ้าพูดทีแรกคงฟังไม่ถูกคงเอาไปใช้เป็นประโยชน์ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราพยายามสนใจ ทำความเข้าใจ ให้เข้าใจจนได้ว่าเช่นนั้นเองมันหมายความว่าอย่างไร แล้วต่อไปมันจะมีประโยชน์ มันจะมีประโยชน์ดับทุกข์ได้ด้วยคำเพียงคำเดียวว่าเช่นนั้นเอง เดี๋ยวนี้เราไม่เห็นว่าเช่นนั่นเองก็ไปรักบางอย่างเข้า ไม่เห็นว่าเช่นนั่นเองก็ไปโกรธบางอย่างเข้า ไม่เห็นเช่นนั่นเองก็ไปเสียใจในบางอย่างเข้ามันร้องไห้อยู่ ไม่เห็นว่าเช่นนั่นเองก็วิตกกังวลนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่เห็นว่าเช่นนั้นเอง นั้นสิ่งสูงสุด หัวใจของพระพุทธศาสนานั้นมันเหลือแต่ว่าเช่นนั้นเอง ใครเอาไปใช้ได้ก็จะปลอดภัย เหมือนกับยาวิเศษ ยาวิเศษสูงสุดเลยแก้ทุกโรคแก้ความทุกข์ทุกชนิด ถ้าเช่นนั้นเองได้แล้วไม่มีความทุกข์ เดี๋ยวนี้มันเช่นนั้นเองไม่ได้มันก็ต้องรักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้างอิจฉาริษยาบ้าง อยากดีอยากเด่นอยากจะดีกว่าเพื่อนบ้างซึ่งมีอยู่มากเป็นโรคกัน เป็นโรคนี้กันทุกคนนะอาตมา อยากจะพูดว่าเป็นโรคอยากดีกว่าคนอื่นอยู่ทุกคนนะ กินยาเช่นนั้นเองเสียบ้าง ว่ามันเช่นนั้นเองมันจะอยากดีอยากเด่นอยู่เหนือคนทุกคนไปทำไมเล่า ในที่สุดก็มาเหลือว่าเช่นนั้นเอง จำง่ายแล้วไหมมันเป็นจำง่ายที่สุดกว่าคำไหนหมดแล้ว หัวใจพุทธศาสนาที่แท้จริงเหลือเพียงว่าเช่นนั้นเองนี่ ถ้าจำไม่ได้ก็ก็ไม่ไม่มีเรื่องจะพูดกันแล้ว ที่จำจำได้แล้วจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ มันมีทีหนึ่งถ้าเข้าใจมันก็จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ จะหยุดความโลภได้หยุดความโกรธได้ หยุดความโง่ได้หยุดความ โศกเศร้าเสียใจ ได้ หยุดความวิตกกังวลได้ อะไรอะไรที่ กำลังเป็นความทุกข์ทรมานจิตใจของท่านทั้งหลายอยู่ หัวใจพระพุทธศาสนาคำเดียวนี้หยุดจะได้หยุดได้ จะใช้ได้ ใช้ได้อย่างที่เรียกว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเลยสารพัดนึกเลย ยาขนาดนี้ลูกเด็กๆลูกแดงๆก็กินได้ คนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเฒ่ากินได้ใครไม่กินมันก็โง่แต่นั่นเอง มันก็ไม่เช่นนั่นเอง ไม่เช่นนั่นเองมันก็มาร้องไห้อยู่ เมื่อเด็กๆของเล่นมันตกแตกมันก็ร้องไห้อยู่ เพราะมันไม่มีความรู้เรื่องเช่นนั้นเอง ความรู้เรื่องเช่นนั้นเองมันเป็นหัวใจของพุทธศาสนามันเป็นยอดสุดเป็นความรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ เด็กๆไม่มีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะว่าเด็กๆมันไม่มีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือมันไม่รู้เรื่องเช่นนั้นเอง มันพออร่อย มันก็รักมันก็หวง พอไม่อร่อยมันก็โกรธ มันก็ตึงตังขึ้นมา พอไม่ได้อย่างใจมันก็ร้องไห้เด็กๆมันไม่มีความรู้เรื่องเช่นนั้นเอง ทีนี้มันก็ควรจะรู้มากขึ้น เดี๋ยวนี้มันดูมันไม่เป็นอย่างนั้นยิ่งหนุ่มเป็นสาวขึ้นมายิ่งไม่รู้เรื่องเช่นนั้นเองโง่กว่าเด็กๆไปอีกก็เลยเรื่องที่ต้องโกรธต้องเกลียดต้องกลัวต้อง เศร้าต้องโศกเสียใจนี่มันก็มากขึ้น นี่พ่อบ้านแม่เรือน บางคนก็ยิ่งมากไปอีกคนแก่มันหนังเหนียว มันก็ยิ่งมีความยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นไปอีก จนกระทั่งแก่เฒ่าข้าวลงไป มันก็เช่นนั้นเองไม่เป็น เดี๋ยวนี้มันมากลัวอยู่กลัวนั่นกลัวนี่กลัวผีกลัวเสือ กลัวเทวดา ให้โทษกลัว มันล้วนแต่ความไม่รู้จักว่าเช่นนั้นเอง ไอ้ที่น่ากลัวคือไอ้ความไม่รู้เช่นนั้นเองเนี่ยมันกลับไม่กลัว มันไปฝ่าฝืนพระพุทธเจ้าฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มันจะเอาให้ได้ตามที่กูต้องการ มันต้องได้ตามที่กูต้องการกูไม่ยอม กูไม่ยอมให้เช่นนั้นเอง นี่ก็จึงมีความทุกข์ ทุกคนมีความทุกข์เพราะไม่รู้จักว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง